สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ จากเพจร้านตู่บริการอุปกรณ์การเกษตรมือหนึ่งและมือสองราคาถูกครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องสินค้าครับ ฝากถึงลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงครับ ใกล้ๆครับ เวลาลงสินค้าถ้าท่านต้องการยังไง ต้องการสินค้าครับ ถ้าใกล้ๆมารับเองมาดูของเองนะครับ จะสะดวกกว่า จะถูกค่าขนส่ง ถูกราคาค่าขนส่ง ถูกทุกอย่างครับ จะได้มาเห็นหน้าร้าน จะได้มาลองเครื่อง มีโอกาสดีกว่าต่างจังหวัดครับ ต่างจังหวัดยังไม่ได้เห็นเครื่องเห็นของครับ เขาก็ยังโอนเงินมาซื้อครับ แต่ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ๆครับ โอกาสดีเลยครับ เข้ามาลองเข้ามาดูได้เลยครับ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ ตู่บริการ ฝากด้วยครับ